เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาเจอกันที่หน้าสดนะคะ ก็เหมือนอย่างเคยนะคะ มาพร้อมกับรอยอารยธรรมสิวนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้าในแบบว่าลุคMiss Universe นะคะ ซึ่งก็แบบว่าตอนนี้เขาเทรนผิวสีเนี่ยกำลังมาแรงซึ่งแบบว่าก็เข้ากับสีผิวเราพอดีเลยเนาะคือแบบเอามันใช่มากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้น้ำก็จะมาแต่งให้ดูกันนะคะ เป็นลุคแบบว่า เอายืม make up คล้ายๆ ของแนทนะคะของแนท มาลองแต่งดูก็ไม่รู้จะรอดไหมแต่ว่าก็พยายามจะเอามาให้คล้ายๆที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันเนาะว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะโอเคเดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะในการเตรียมผิวนะคะ เพื่อให้แบบว่ารองพื้นมันแบบว่าแน่นติดทนนานนะคะน้ำก็จะลงด้วย primer นะคะของ Laura Mercier ตัวนี้นะคะ เป็นการแบบว่าเตรียมผิวก่อนเนาะเพื่อให้แบบว่าเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้เนาะมันติดทนนะคะ ก็จะลง primer ก่อนนะคะ ให้ทั่วหน้า ค่ะหลังจากที่น้ำไปลงนะคะ primer เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาตามด้วยรองพื้นนะคะ วันนี้รองพื้นที่น้ำเลือกใช้ก็จะเป็นของ Laura Mercier นะคะ เป็นรุ่น Silk Cream Oil Free Photo Edition Foundation นี่พูดถูกแล้ว ปกติไม่เคยพูดชื่อรองพื้นตัวนี้ถูกเลยนะ วันนี้พูดถูกแล้วด้วย นะคะ วันนี้ก็ใช้เป็นรองพื้นตัวนี้ในการลงหน้านะคะ ใช้เป็นเบอร์ Suntan นะคะสำหรับสาวผิวเข้มนะคะ เดี๋ยวเรามาลงรองพื้นกันเลยนะคะ ก็บีบใส่มือแบบนี้นะคะ แล้วก็แต้ม น้ำจะชอบแบบว่าแต้มทีละจุดแล้วก็ลงไปทีละจุดนะคะ ก็ใช้อันนี้เกลี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปลงรองพื้นนะคะ หลังจากลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมา เก็บพวกรอยดำจากสิวอะไรอย่างงี้ด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ จริงๆมันเป็นรองพื้นแบบแท่งนะคะของกิฟฟารีนน่าจะใช้เป็นเบอร์เป็นแท่งแบบนี้นะ นี่นะ ใช้เป็นเบอร์ FS37 ซึ่งคราวนี้เป็นสีเข้ม ปกติน่าจะใช้เป็นเบอร์ FS34 นะคะ นี่ แต่คราวนี้จะใช้เป็นเบอร์ 37 เพราะว่ารอยดำตรงนี้มันค่อนข้างใหญ่มากอะ่ะ ก็เลยจะใช้เบอร์เข้มๆหน่อยลงปิดนะคะ หายเลย เก็บหน่อย นิดนึง จริงๆรองพื้นเมื่อกี้ก็คือแบบเอาอยู่อยู่แล้วนะ แต่ว่าคืออยากจะมาเก็บให้มันกริบไง จากที่ลงรองพื้นและคอนซีลเลอร์เรียบร้อยนะ คือหน้าเราก็มากริบมาเนี่ยนะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ก็คือจะเป็นการ shading นะคะ โดยใช้นะคะ เป็น bronzer แบบเนื้อครีมนะคะ ของ MTI นี่เป็นสีเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ มาลง shading นะคะ เพื่อสร้างแบบโครงหน้าให้เรานะคะ ก็ข้างในจะเป็นแบบนี้ดำมากนะคะ เราต้องใช้ประมาณนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลง shading กันเลยนะคะ ก็ลงตามแบบว่าสันจมูกอะไรอย่างนี้นะ สีมันจะค่อนข้างเข้มมากนะคะคุณผู้ชม เหมือนดั้งขึ้นเลย งัดทีเดียว นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ แบบว่าเหมือนสร้างโครงหน้าให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะใช้เป็นแปรงหรือว่าเป็นนิ้วก็ได้แล้วแต่คนถนัดเนาะ ก็ถนัดใช้นิ้ว <laughs> นะคะ ก็ ลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะมาเกลี่ย ให้หน้าเราดูแบบว่ามีโครงที่ชัดขึ้นนะคะ หลังจากที่เราลง shading เรียบร้อยเรา shading หน้าเราเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมา เติมไฮไลท์นะคะ ตรงบริเวณที่เราอยากให้มันสว่างนะคะ ตรงนี้ สันจมูกนะคะ แล้วก็บริเวณใต้ตานะคะ แล้วก็มาเกลี่ยให้แบบให้มันเนียนไปกับผิวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกลี่ย ค่ะหลังจากที่ไปเกลี่ยแบบว่าลงพวก contour พวกอะไรไฮไลท์ของหน้าเราเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำก็จะมาเซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะ เป็นแป้งโปร่งแสงอันนี้เป็นของอินกฤษนะคะ ซึ่งแบบ ตัวนี้ใช้ดีอยู่นะ ชอบมากๆนะคะ เราก็จะมาลงแป้งฝุ่นเพื่อเซตeverything ต่างๆนะคะ บนหน้าเรานะคะ ลงให้ทั่วหน้าเลยนะ หลังจากที่เราลงแป้งฝุ่นไปเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำก็จะใช้แบบว่าพับนะคะ กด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 เพื่อแบบให้ แป้งเพื่อให้ทุกอย่างแบบมันเซตลงไปนะคะ นี่เรียบร้อย หน้าเราก็จะออกมาแบบ กริบเลยทีเดียวนะคะ อันนี้จะแบบไม่หนักมากหรอ <laughs> นะคะ ก็สำหรับน้ำก็ไม่ได้ลงแป้งผสมรองพื้นไงก็เลยไม่หนักนะจ๊ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะในส่วนของงานคิ้วนะคะ วันนี้น้ำก็จะใช้นะคะดินสอเขียนคิ้วของ E2D ตัวนี้นะคะ แบบนี้เป็นแท่งแบบนี้ นี่นะคะ ในการเขียนคิ้วก่อนก็คือจะเริ่มร่างโครงคิ้วก่อนนะคะ ตามรูปคิ้วเลยนะ จากร่างโครงคิ้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ คิ้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะน้ำจะใช้ palette แต่งคิ้วของ Wet n Wild นะคะ ที่เป็น3สีแบบนี้นะคะ ในการลง ถมไปอีกทีนึงนะคะ ก็จะใช้เป็นสีเข้มสุดนะคะ ลงบริเวณช่วงหาง ค่ะหลังจากที่งานคิ้วเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาที่งาน palette ตานะคะน้ำก็จะ เริ่มด้วยนะคะ ลง Eye Primer ก่อนนะคะ ก็จะลงด้วยตัวนี้ของ Too Faced นะคะ ตัวนี้เป็น Eye Primer นะคะ ลงทั่วเปลือกตาเพื่อให้ Eye Shadow ของเราเนี่ยมันติดทนนานนะคะ ค่ะลง eye primer เสร็จแล้วนะคะน้ำก็จะลงด้วย palette ของ 4U2 ตัวนี้นะคะจะมีสีเยอะแยะมากมายแบบนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มด้วยสีอ่อนที่หัวตาก่อนนะคะน้ำก็จะใช้เป็นสีนี้ นี่สีนี้สีนี้ ลงให้ทั่วเปลือกตาก่อนพูดผิดเมื่อกี้ อันนี้คือลงให้ทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ เหมือนเป็นการแบบว่า รองพื้นให้ตาก่อนนะ จากนั้นนะคะก็จะใช้เป็นสีนี้ สีที่3แบบนี้นะคะมันจะแบบว่า พูดไม่ถูกเป็นแบบว่าเหมือนแบบน้ำตาลอ่อนนะคะ น้ำจะลงที่ เปลือกพับตานะคะเนี่ยตรงชั้นพับตาตรงเนี้ยนะ คือหัวตามันก็จะดูสว่างขึ้นนะคะแล้วก็ตรงหัวตาเราก็จะใช้เป็นสีสว่าง สีนี้นะคะ สีแบบออกครีมๆอย่างนี้นะ ลงที่หัวตา มองเห็นไหมชั้นตาเราก็จะชัดขึ้นนะคะจากนั้นนะคะก็จะคัดเบ้าเบาๆด้วยสีน้ำตาลตาด้านๆอย่างนี้นะคะนี่ ของอันนี้ของยี่ห้ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะคะนำซื้อมานานแล้วนะคะก็จะใช้อันเนี้ยในการคัดเบ้าก่อนแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนน้ำจะใช้ลงตรงบริเวณเปลือกพับแล้วก็เบลนขึ้นไปนะคะตรงเนี้ยเดี๋ยวลงให้ดูตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเบลนให้แบบ เกลี่ยให้มันแบบ ฟุ้งๆนะคะ ค่ะหลังจากที่เราทาอายแชโดว์เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเขียน inner liner นะคะเก็บรายละเอียดตานะคะด้วยน้ำใช้เป็นเหมยลินดานะคะแบบนี้ เป็นที่เขียนแบบเป็น inner liner ของเรานะคะก็จะเขียนขอบตานะคะ ด้านบนนะคะหลังจากที่นะคะเขียน inner liner เสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะได้ตาก็จะเริ่มมาแล้วเราก็จะมาดัดขนตานะคะ หลังจากดัดขนตาเสร็จแล้วเราจะมากรีดอายไลเนอร์กันเลยเราจะมานะคะกรีดอายไลเนอร์นะคะด้วยมิสทีนนะคะตัวนี้ น้ำจะใช้เป็นรุ่น Maxi Black นะคะดูผ่านการใช้งานมาอย่างโชกโชนคือชอบมากนะคะอายไลเนอร์รุ่นนี้ ดำสนิทดี เขียนแบบว่าไม่มีหางนะคะเขียนให้จรดตรงหางตาอย่างนี้นะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ เขียนสองข้างเลยนะหลังจากที่กรีดอายไลเนอร์เรียบร้อยนะคะเราจะมาปัดมาสคาร่ากันนะคะจะได้เสร็จขั้นตอนของตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าแล้วก็จะติดขนตาปลอมนะคะเดี๋ยวปัดมาสคาร่าทั้งบนและล่างเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่ปัดมาสคาร่าเสร็จเรียบร้อยนะคะน้ำก็ไปติดขนตาปลอมมาด้วยนะคะก็จะมาติดให้ดูหนึ่งข้างนะคะก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งมันจะเป็นรุ่นแบบว่าที่มันมีในกล่องมาแบบนี้นะคะหลายๆคู่เลยน้ำก็จะใช้เป็นรุ่นนี้นะคะ หน้าตาก็จะประมาณอย่างเงี้ย เป็นแบบเรียงเส้นๆนะคะแล้วก็จะมาตัดให้พอดีกับตาเรานะคะก็จะได้ตาแบบนี้ สะพรึงโอเคเดี๋ยวมาติดขนตาปลอมแล้วกันนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะงานตาวันนี้นะคะก็จะได้ลุคตาประมาณแบบนี้นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนสำคัญนะคะในการ shading หน้านะคะซึ่งแบบว่า shading contour หน้านั่นแหละนะเพราะว่าแบบมันจะทำให้หน้าเราดูมีมิติอะไรอย่างนี้เนาะมิติอะไรก็ไม่รู้นะคะน้ำก็จะใช้เป็นของ Beauty Buffet นะคะหน้าตาแบบนี้นะคะเป็นสีนี้เลยสีเข้มมากนะคะเขาก็จะมีแปรงมาให้แบบนี้นะคะแล้วก็จะมา shading หน้าเลยนะคะ ทำปากจู๋ก่อน น่าดูตอบเห็นไหม ตอบมากนะคะก็ เดี๋ยวจะให้ตอบแค่ไหนก็ลงเข้าไปนะคะ อลังการมากนะคะ ดูสิแล้วก็ลงที่จมูกนะคะ และเมื่อ contour เสร็จแล้วนะคะงานไฮไลท์ก็ต้องเกิดขึ้นนะคะน้องก็จะใช้เป็นไฮไลท์ของ Sleek นะคะ ตัวนี้ ในการลงไฮไลท์บริเวณที่ หน้าแก้มตรงนี้นะคะ แล้วก็หน้าผากนะคะ เอาละค่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายของลุคนี้แล้วนะคะก็หน้าก็จะออกมาประมาณนี้นะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาเป็นที่งานปากนะคะน้ำก็จะใช้เป็นของดินสอเขียนขอบปากของเหมยลินดานะคะสีแดงแบบนี้ก่อนนะคะในการลงขอบปากนะคะแล้วเดี๋ยวก็มาดูต่อไปนะคะเดี๋ยวลงขอบปากแป๊บนึงนะคะ ลืมบอกอันนี้ใช้เบอร์ 06 นะคะ ของเมลินดาเดี๋ยวลงพอหลังจากที่ลงขอบปากเสร็จนะคะเราก็จะมาต่อกันด้วยนะคะสีแดงของโน้ตนะคะเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ 408 นะคะเป็นรุ่น Matte Moist Lip Gloss นะคะ เดี๋ยวลงลิปกัน เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการแต่งหน้านะคะเดี๋ยวเราจะไป แปลงโฉมของเรานะคะให้สมกับเป็น Miss Universe ก่อนนะคะเพราะว่าสภาพนี้เป็น Miss Universe ไม่ได้แน่นอนนะคะเดี๋ยวไปทำผมแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะแป๊บนึงนะเรียบร้อยแล้วนะคะกลับมาแล้วค่ะสำหรับลุคนางงามวันนี้นะคะก็มีมงด้วยเห็นไหมคะโอ้ยไม่เห็นมงเห็นมงให้ดูมง นะจ๊ะก็ ไปติด hair piece มาเพื่อเพิ่ม volume ของผมนะคะแล้วก็เปิดหน้านิดนึงนะคะเพื่อความเป็นนางงามนะคะก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับลุควันนี้นะคะก็ เป็นนางงามในแบบฉบับของน้ำละกันนะคะ ก็ได้เท่านี้จริง ๆนะคะ ไม่รู้จะรอดไหมนะคะ ก็สำหรับใครนะคะสาวๆผิวเข้มคนไหนที่แบบมองหาลุคแต่งหน้านะคะ ก็อยากจะฝากไว้ลุคนี้เป็นอีกลุคนึงง่ายๆที่แต่งตามก็ได้ง่ายแล้วพอแต่งมาก็ดู
สวยเกินกว่าความสวยร่าเริงสดใส ใครๆชื่นชม
แพงแบบนี้นี่เองนะคะ
ตลอด
แล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ในโลกนี้ หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง